สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันในเกมคุยรันคิงดอมนั่นเองในอีเวนต์คิงดอมละมุนตุ้น วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในส่วนของ Bad End นั่นเอง ซึ่งเราก็คงไม่เล่นให้ดูนะ เพราะว่ามัน <laughs> มันค่อนข้างวุ่นวายและยุ่งเหยิงมาก เพราะตัวเราอะไม่ได้ไปดูแบบว่าเฉลยของใครมาก็เลยแบบเละเทะไปหน่อย ก็เลยจะมาทำเป็นสรุปเลยว่า สิบสาม Bad Ending เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เราจะปลดล็อกมันได้ยังไงอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลย Bad End ที่หนึ่งแล้วก็ไม่มีใคร Bad End นี้นะก็สามารถมาจบได้ด้วยการเลือกไปสารภาพรักกับพี่เข้ม โดยที่ก่อนหน้านี้เราจะต้องไม่เล่น part ของพี่เข้มเลย เพราะว่า part ของพี่เข้มเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไฟบังคับว่าต้องเลือกคำตอบดีๆอ่ะถึงจะผ่าน เพราะว่า Bad End อื่นๆอ่ะพอเราเลือกคำตอบไม่ดีปุ๊บก็คือโดนพี่เข้ม <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็อันนี้ก็คือเราไม่ได้เล่นของพี่เข้มมาเลย แล้วก็มาเลือกสารภาพรักกับพี่เข้มจะเป็นยังไงก็ไปดูกัน สิ่งที่พูดขึ้นมาในใจของฉันก็คือเทพบุตรตกสวรรค์ผู้โดดเดี่ยวรุ่นพี่เข้ม ไม่สิ อันที่จริงดวงตาสีช็อกโกแลตนั่นจ้องมองมาที่ฉันตั้งนานแล้ว บางทีโชคชะตาของพวกเราอาจจะเกี่ยวพันกันอย่างร้อนแรงราวกับฮอตช็อกโกแลตอยู่ก็ได้ ถึงจะบาดเจ็บระหว่างเดินบนเส้นทางนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันจะรักรุ่นพี่จนถึงที่สุดยังไงล่ะ พี่เข้มออกมาได้แล้ว ฉันผูกโบที่หัวและยืนอยู่ตรงกลาง รูปหัวใจที่ตกแต่งด้วยเทียนและดอกกุหลาบที่เพื่อนๆช่วยกันทำ พร้อมทั้งเรียกชื่อพี่เข้ม พอหน้าต่างม ห้าเปิดออก เหล่านักเรียนที่เห็นฉันก็พากันกระซิบกระซาบ ว้าว <laughs> น่าอายสุดๆ เข้มเข้มลุกขึ้นเร็ว น้องเขาเรียกแก แต่ยังไงพี่เข้มก็ไม่ยอมหันหน้ามาสักที หรือว่าฉันเลือกสถานที่ผิดไปหรือเปล่านะ Bad ending Bad End ที่สอง สมาชิกแฟนคลับหมายเลข ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็เป็น Bad End ที่เกิดจากการมาสารภาพรักกับพี่มาดแมน ซึ่งอันนี้ทำไม่ยากเท่าไหร่ ก็ทำได้สองทางระหว่างการเล่นเรื่องของพี่มาดแมนมา แล้วก็ตอบอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีไปกับไม่เล่นอะไรของพี่มาดแมนมาเลย แล้วก็เลือกพี่มาดแมน ก็จะได้จุดจบแบบนี้ อยากไปหาพี่มาดแมนจัง แน่นอนว่ารุ่นพี่คนนั้นทั้งดังทั้งหล่อ แล้วก็มีแต่คนกรี๊ด ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ห้อมล้อมไปด้วยแฟนคลับ จนไม่มีโอกาสอยู่ตามลำพัง แต่ว่า แต่ถึงอย่างนั้น ฉันวิ่งไปที่ห้องสภานักเรียน พี่พี่แมนรุ่นพี่มาดแมน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ห้องสภานักเรียนเต็มไปด้วยแฟนคลับ อะไรเนี่ยของขวัญสำหรับสารภาพรักกันเหรอ หรือว่าจดหมายล่ะ ไม่ว่าอะไรก็รีบๆเอาออกมาเถอะนาพวกเราจะคัดเลือกเอาไปรุ่นพี่เอง เปล่าหรอกฉันมีอะไรจะพูดกับรุ่นพี่น่ะ คิดว่าจะมีแค่เธอที่อยากคุยกับรุ่นพี่หรือไง ถ้าต้องรับมือกับทุกคนรุ่นพี่คงได้เป็นลมล้มพับกันไปก่อน มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะ มากเกินไปแล้วนะ คนที่จะตัดสินว่าจะฟังหรือไม่ฟังคือรุ่นพี่ต่างหาก โอ้ยลำใหญ่ก็บอกว่าอย่ามารบกวนรุ่นพี่ไง เอ่อมีอะไรหรอ อ้าวอสูรนี่ รุ่นพี่ฝ่าฝูงแฟนคลับออกมาแล้วเดินเข้ามาหาพวกเรา รุ่นพี่ ที่จริง ฉันชอบรุ่นพี่มาตลอด รุ่นพี่กระพริบตาปิบๆ ก่อนที่จะแสดงสีหน้าลำบากใจออกมา อืม ฉันก็รู้สึกสนใจเธอเหมือนกันอสูร แต่ในฐานะนักเรียนโรงเรียนเดียวกันน่ะ ไม่ต่างอะไรกับที่ฉันสนใจนักเรียนคนอื่น ถ้าฉันทำอะไรเธอเข้าใจผิดไปแล้วก็ขอโทษนะ ฉันทรุดตัวลงคุกเข่าอย่างหมดหวัง ฮ่า ใครๆก็เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาทั้งนั้นแหละ ไม่เป็นไรนะ กลับบ้านไปตะโกนในโอ่งมังกรก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเข้ากลุ่มแฟนคลับของเรา เดี๋ยวพวกเราจะช่วยไม่ให้ใครมาล้อเธอเองนะ แค่เซ็นที่ใบสมัครสมาชิกตรงนี้พอ หลังจากที่โดนช็อต feel ฉันก็เซ็นชื่อลงในใบสมัครสมาชิกแฟนคลับของรุ่นพี่มาดแมน แล้วก็เดินออกจากห้องสภานักเรียนออกมาอย่างไร้วิญญาณ อย่าย้ายโรงเรียนดีไหมเนี่ย Bad Ending Bad Ending ที่สาม ฮัลโหล สวัสดี อันนี้ก็เป็น Bad End ที่เกิดขึ้นจากการที่เราไปสารภาพรักกับรุ่นพี่สายชนโดยที่เราไม่ได้มีการสานสัมพันธ์ใดๆกับพี่เขาก็วิธีการแบบว่าจบแบบนี้ก็มีสองแบบคล้ายๆพี่มาแมนเลยก็คือการเล่นเรื่องของสายชนแล้วก็ตอบอะไรที่มันไม่เข้าท่ากับการที่ไม่เล่นเรื่องของสายชนเลยก็จะเป็นยังไงก็ไปดู รู้อยู่แล้วใช่ไหมพี่สายชนว่าสายตาของฉันมักจะไล่ตามเงาของพี่อยู่เสมอ ในที่สุดก็ถึงวันชี้ชะตา วันนี้ฉันต้องบอกความในใจให้ได้ รุ่นพี่สายชนฉันมีอะไรจะบอก พรุ่งนี้ตอนบ่ายสองช่วยมาเจอที่ถนนซากุระหน้าโรงเรียนด้วยเถอะนะ ไม่ใช่ว่าลืมที่ฉันพูดไปแล้วหรอกนะ มองไปทางไหนก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของรุ่นพี่สายชน ฉันก็เลยลองโทรไปที่เบอร์ที่เพิ่งได้มาจากรุ่นพี่เมื่อไม่นานมานี้ รุ่นพี่อยู่ที่ไหนหรอ สักพักรุ่นพี่ก็รับโทรศัพท์ ฮัลโหล รุ่นพี่เนี่ยศูนย์เอง ตอนนี้อยู่ไหนหรอ ดาดฟ้าน่ะ หา แล้วที่ฉันนัดไว้อะ ไม่ค่อยได้ยินน่ะ ฉันไม่ค่อยสะดวกคุยโทรศัพท์ งั้นช่วยไว้ส่งข้อความมาทีหลังนะ หลังจากพูดจบก็ตัดสายไป รุ่นพี่สายชน เป็นคนที่เข้าถึงยากจริง Bad Ending ที่สี่ มาเป็นเพื่อนที่ดีกันเถอะ อันนี้เป็น Bad End ที่เกิดขึ้นจากการที่เราเลือกไปสารภาพรักกับพลึกเพื่อนซีนั่นเอง ซึ่งการปลดล็อกก็ไม่ยากเหมือนกันเหมือนกับสองคนที่แล้วก็คือการที่เราเลือกเล่น part ของพลึกแล้วก็ตอบอะไรที่ไม่ดีไม่ดีไป หรือการที่เราไม่เล่นของพลึกเลย แล้วก็มาเลือกสารภาพรักกับพลึกจะเป็นยังไง ไปดู ฉันรู้สึกลำบากใจ นี่มันหรือว่าจะเป็นแบบนั้น พลึกกำลังจัดกระเป๋าอยู่คนเดียวในห้องเรียน หรือว่าคนที่ให้ช็อกโกแลตฉันจะเป็นเธอ อ่า เอ๊ะ ดวงตาของพลึกเบิกกว้างขึ้น อยากเดินเล่นริมบึงกับฉันเหรอ ตายจริง พูดแบบนั้นแล้วถ้าไม่ใช่พลึกแล้วก็ขายหน้าสุดๆแน่ จากนั้นพลึกก็พูดขึ้น อืม ความจริงแล้วคือฉันเอง แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจนิดหน่อยแล้วอะ <laughs> ถึงอสูรจะเป็นคนดีอ่อนโยนน่าประทับใจ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าอสูรรู้จักฉันดีไหม แล้วจะเอาใจใส่ฉันหรือเปล่า แต่ให้เราจะรู้สึกแต่อะไรอะทำไมมันอ่านงง แต่ให้เราจะรู้สึกเหมือนกัน แต่มันจะมีตอนจบที่สวยงามไหมนะ โทษทีนะที่เอาช็อกโกแลตให้ แล้วดันพูดแบบนี้ แต่ว่า พลึก ฉันหวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันแบบนี้ได้ ลืมเรื่องช็อกโกแลตไปเถอะ อสูร พลึกเก็บกระเป๋าแล้วเดินออกจากห้องไป ทั้งๆที่ฉันยังไม่สารภาพด้วยซ้ำ แต่กลับโดนเท ก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนั่งอยู่ในห้องเรียนที่ว่างเปล่าและไร้เสียงใดๆอยู่เป็นเวลานาน Bad Ending Bad Ending ที่ห้า คาดหวังเหรอ อันนี้ก็เป็นการที่เราไปสารภาพรักกับรัสลินโดยที่เราไม่ได้สานสัมพันธ์ใดๆกับรัสลินเลย ก็เหมือนคนอื่นๆก่อนหน้านี้อีกสามคนก็คือไม่เล่น part ใดๆเลยของรัสลินหรือเล่น part ของรัสลินแล้วก็ตอบอะไรที่มันไม่ดีไปก็จะเป็นไงไปดูกัน เมื่อหลับตาแล้วนึกถึงซากุระก็ได้ยินเสียงหัวเราะของรัสลิน รัสลิน คนที่เป็นทั้งเพื่อนไอดอลของฉัน นอกจากรัสลินแล้ว ก็คงไม่มีใครที่มีเสน่ห์พอที่จะทำให้ทิวทัศน์ดอกซากุระอันสวยงามของมอปลายคิงดอมกลายเป็นแค่ฉากหลังได้ ไม่ใช่เรื่องยากที่จะมองหารัสลินผู้ที่มักเป็นจุดสนใจจากหมู่คนจำนวนมาก ฉันตั้งสติและเดินเข้าไปหารัสลิน รัสลิน ฉันมีเรื่องจะบอก เน่เน่ตามฉันมาเร็วเข้า ว่าจะขอรัสลินเดทอย่างเท่ซะหน่อย กลับกลายเป็นว่าฉันโดนจับแขนเสื้อลากไปซะงั้น นี่มันถนนซากุระนี่นา พามาที่นี่ทำไมหรอ หรือว่ารัสลินก็ชอบฉันเหมือนกัน แต่แล้วรัสลินก็ทำลายความหวังของฉันจนพังยับเยินแบบไม่เป็นท่า ดูนั่นสิถ้าต้นซากุระนั่นน่ะเป็นพี่มห้าคนนั้นน่ะหรอ ทำไมอะ ฉันชอบพี่เขาน่ะเอสโมห้าแห่งชมรมกระบี่กระบอง ก่อนที่ฉันจะทันได้พูดอะไรออกไปโรสลินก็พูดต่อด้วยสีหน้าที่เขินอาย ฉันลองอบเค้กสตรอเบอรี่ที่เรียนจากคลาสทำขนมดูอีกรอบ อร่อยกว่าตอนที่ให้เธอตั้งหลายเท่าแน่ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมล่ะ ฉันว่าจะเอาให้รุ่นพี่แล้วก็สารภาพรักน่ะ เป็นไง วันนี้ฉันดูเท่มากเลยใช่ไหม เอ่อ ที่ให้ฉันกินคือชิ้นทดลองสินะ อือก็บอกไปแล้วไง คิดว่าจะให้ทำไมล่ะ ก็เปล่าหรอก ฉันนึกว่าระหว่างที่เดินจับมือกับรัสลินไปตามถนนซากุระแล้ว จะได้ จุจูบกันแบบในซีรีส์เกาหลีซะอีก ฝันกลางวันของฉันจบเร็วไปไหมเนี่ย หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า <laughs> ช่างเถอะ อย่างน้อยๆ หลายวันที่ผ่านมา ฉันก็ได้ใจเต้นตึกตักกับความฝันนั้นนี่นา Bad End ที่หก ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง not found อันนี้ก็เป็น Bad End ที่เกิดจากการที่เราไปล่วงรู้ความลับของสร้อยลิลดา แต่เราไม่ได้มีการสานสัมพันธ์อันดีกับสร้อยลิลดา โดยวิธีการปลดล็อกก็คือ วันที่ห้าเนี่ยเราจะต้องเลือกพยายามคุยกับอาจารย์พยาบาล โดยที่วันที่สองเนี่ยเราต้องเลือกไปห้องวิทยาศาสตร์นะ ไม่งั้น choice เนี่ยมันจะไม่ขึ้น แล้ววันที่สามกับวันที่สี่เนี่ยเราก็เลือกที่จะไม่ไปหาสร้อยลิลดานะ เพื่อที่จะเป็นการไม่สานสัมพันธ์กับเธอ แล้วตอนจบ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อาจารย์ไม่มีที่จริงๆงั้นเหรอ ฉันเพลียมากจริง งั้นเหรอ ตายจริง สีหน้าดูไม่ดีเลย ใครมาเห็นก็ต้องนึกว่าเธอโดนดูดเลือดไปแน่ อืม ก็ไม่เชิงนะ โอ้โหล้อเล่นน่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะหาที่ให้ งั้นก็พักให้เต็มที่ก่อนไปล่ะ อาจารย์เปิดม่านข้างแล้วนักเรียนคนหนึ่งที่นอนอยู่ก็ออกไป แล้วให้ที่ตรงนั้นกับฉัน อ่ะ ก็รู้สึกขอบคุณอยู่หรอก แต่นอนแบบไม่สบายใจยังไงก็ไม่รู้ จะหลับลงไหมเนี่ย ครู่ต่อมา หลับนานไปไหมเนี่ย <laughs> พอตื่นขึ้นมาห้องพยาบาลก็โล่งซะแล้ว และโรงเรียนก็ตกอยู่ในความมืด รู้สึกแปลกจริงๆที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ในโรงเรียนคนเดียวแบบนี้ เอ๋ นั่นมัน สร้อยลิลดา อะอสูร ไม่นะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นลิลดาที่โถงทางเดิน ทำไมถึงได้หนีไปล่ะ สร้อยลิลดาไปไหนน่ะ เธอก็ติดอยู่ในโรงเรียนเหมือนกันเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น อย่าตามฉันมา แต่ฉันก็ตามไปจนเกือบทันสร้อยลิลดาแล้ว ในที่สุด ฉันก็เห็นเงาสะท้อนของสร้อยลิลดาจากกระจกหน้าต่าง เฮ้อ ใช่แล้ว ฉันน่ะไม่ได้เป็นนักเรียนแบบเธอหรอก ฉันเป็นปรมาจารย์ที่แอบใช้เวทมนต์อยู่ในห้องวิทยาศาสตร์ เพราะหวังจะให้โรงเรียนมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น แม้จะเล็กน้อยก็ยังดี อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นสิ ที่ผ่านมาเธอกับฉันมีความสุขกันมาตลอด แถมยังสนุกกับชีวิตในโรงเรียนนี่นา ฉันวางแผนให้มันเป็นแบบนั้น แถมยังทำให้ที่นี่เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์แบบ ที่บรรดานักเรียนมีความสุขอีกด้วย สร้อยลิลดา มันก็ช่วยไม่ได้นี่นะ ถ้าอยากให้โรงเรียนนี้สมบูรณ์แบบ ก็ต้องเสียสละหลายๆสิ่ง เพราะฉะนั้น อย่ามองฉันด้วยสายตาที่รู้สึกกลัวแบบนั้น สร้อยลิลดาร้องไห้อย่างเศร้าสร้อย แล้วหายไปราวกับภาพลวงตา สร้อยลิลดา ฉันน่ะ หลังจากครุ่นคิดอยู่นานในที่สุดฉันก็ ถอยหลังอย่างอ่อนแรงเพื่อจะกลับบ้าน อะ แต่ว่าบ้านฉันอยู่ที่ไหนนะ ปี๊บ ปี๊บ ฉันไปกลับโรงเรียนจากที่ไหนกันนะ เอะ เอะอะ เอ๊ะ ทำไมความทรงจำในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้ ถึงกลายเป็นความทรงจำที่มีแค่โรงเรียนเท่านั้นล่ะ ฉัน ฉัน เกิดข้อผิดพลาด เกิดข้อผิดพลาด อสูร เกิดความผิดปกติ จะทำการ restart โปรแกรม ทำการ reset อสูรหรือไม่ Bad Ending Bad End ที่เจ็ด จอมอันธพาล Bad End อันนี้มันพิเศษหน่อย คือมันสามารถเกิดขึ้นได้จากสองเหตุการณ์ด้วยกัน เหตุการณ์แรกก็คือเป็นวันแรกนะ ที่เราได้พบกับสร้อยลีลดา ซึ่งแน่นอนว่าการที่เราจะพบกับสร้อยลีลดาได้ เราจะต้องปลดล็อก อ่า Good End ของตัวละครอีกห้าตัวก่อน ก็พอมาถึงปุ๊บเนี่ย วันแรกใช่ไหม มันจะมีสองช้อยให้เราเลือก คือระหว่าง อ่า การเปิดประตูออกไปเผชิญหน้ากับการแบบถามว่าใคร ซึ่งอันแรกเนี่ยก็คือเราเลือกว่าเปิดประตูกลับบ้านนั่นเอง เราก็เจอแบบอันนี้ ส่วนอันที่สองเนี่ย มันเกิดขึ้นในวันที่สอง ก็คือวันที่ อ่า เข้าชมรมใช่ไหม แล้วเราก็เลือกที่จะไปชมรมของรุ่นพี่สายชน แล้วพอไปปุ๊บเราไม่เจอใคร เราเลือกที่จะไม่รอ เราเลือกที่จะกลับบ้านเลย มันก็จะนำไปสู่ Bad End นี้ พอกลับไปที่ห้องเรียนก็เริ่มมืดซะแล้ว ฉันก็เลยรีบเก็บกระเป๋าออกจากออกมาข้างนอก ถ้าจะไปประตูหน้าต้องย้อนไปไกลเลย เพราะดึกแล้วไม่มีใคร งั้นไปประตูหลังดีไหมนะ แต่บางครั้งในสวนหลังโรงเรียน พวกรุ่นพี่จอมอันธพาลก็กินอะไรแปลกๆ หรือไถเงินอยู่นั่น พอคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ไม่สามารถชนะใจ อาชนะใจที่จะออกจากโรงเรียน โดยไม่ข้ามสนามกีฬากว้างๆได้ ก็เลยมุ่งไปยังด้านหลังของโรงเรียน พี่จอมทักแบบนี่เธอที่อยู่งั้นน่ะมีเงินไหม อ่าโดนซะแล้วโชคไม่ดีเลย นี่นี่เป็นเงินที่เอาไว้ซื้อหนังสือแบบฝึกหัดได้ทั้งหมดนี่แล้วกัน ก็ได้ก็ได้ยอมให้แล้วกันไปซะไปซะได้เงินละ โอเคสวัสดี พี่เข้มก็ยืนมองอะ พี่เข้ม ฉันมองไปที่พี่เข้มที่พิงกำแพงอย่างไม่ใส่ใจแต่รุ่นพี่ก็ไม่ได้แกล้งทำเป็นไม่รู้ด้วยซ้ำเกินไปแล้วนะอุตส่าห์คาดหวังว่าจะทำอะไรบ้างแท้ๆ พวกนี้นี่เขียนจริง Bad End ที่แปดผู้ที่แพ้ อันนี้เป็น Bad End ที่เกิดขึ้นในวันที่สี่ จากการที่เราเลือก choice ห้องนาฏศิลป์ที่ไม่มีกระจก นั่นเองโดย choice เนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อวันที่สองอะเราเลือกที่จะไปชมรมของลัสลิน โดยพอเราเลือกที่จะเล่าเรื่องผีห้องนาฏศิลป์เนี่ยเพื่อนก็จะชวนเราไปพิสูจน์ความจริงกัน นั่นเองแล้วพอเราไปอยู่ที่หน้าห้องนาฏศิลป์ปุ๊บ เพื่อนๆก็จะเกี่ยงกันเกี่ยงกันแบบเอ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิแล้วสุดท้ายก็จะมี choice เด้งให้เราเลือกว่าเราไม่กล้าหรือว่าเราจะเข้าไปพิสูจน์ซึ่งถ้าเราเลือกไม่กล้าเนี่ยผลลัพธ์มันก็จะเป็นแบบนี้ ช่างเถอะอย่าเข้าไปเลย ขณะที่ฉันหันกลับไปก็เหมือนมีเงาใครแวบผ่านหน้าต่างอีกฟากของโถงทางเดิน ฉันทั้งเดินทั้งวิ่งเพื่อเอาตัวรอดแต่เพื่อนที่เตรียมจะหนีตั้งแต่แรกก็ไปไกลซะแล้วพวกเพื่อนนิสัยไม่ดีจนไปเล่นกับพวกนั้นแล้ว Bad Ending Bad End ที่เก้าหัวใจที่ใส่กุญแจ อันนี้เป็น Bad End ที่เกิดขึ้นในวันที่สี่นะโดยเราเลือก choice เสียงร้องไห้ที่ดังมาจากดาดฟ้านั่นเองซึ่ง choice เนี้ยมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อวันที่สองเนี่ยเราเลือกที่จะไปชมรมของรุ่นพี่สายชนนั่นเอง ก็พอเราเลือก choice นี้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนก็จะชวนเราไปชวนเราไปดูเหมือนกัน แล้วมันก็จะมีสอง choice ให้เราเลือกก็คือเราเลือกที่จะนำเพื่อนไปกับเราเลือกที่จะเดินตามเพื่อนไปซึ่งถ้าเราเลือกเดินนำเพื่อนไปเนี่ย ผลลัพธ์มันก็จะเป็นแบบนี้ ตามมันเลยความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวฉันนี่แหละจะเปิดเผยความจริงของเรื่องลี้ลับที่ว่านี่เอง ฉันลากเพื่อนๆขึ้นไปที่ดาดฟ้าอย่างตื่นเต้นถ้าบอกว่ารุ่นพี่สายชนคือตัวเอกของเรื่องลี้ลับนั่นพวกนี้คงตกใจกันไม่เบาแคลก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  โอ้หมดสนุกเลย ประตูดาดฟ้าล็อกอยู่ฮ่าเสียดายจัง Bad End ที่สิบผู้ดีเป็นศรีแก่ตัว Bad End นี้เกิดขึ้นจากการที่เราไปชมวิทยาศาสตร์ในวันที่สองนั่นเองจะเป็นไงไปดู ชมรมวิทยาศาสตร์ดูเงียบๆนะสร้อยลีลาดาก็ดูอ่อนโยน ฉันเดินไปที่ห้องวิทยาศาสตร์โดยไม่ตั้งใจในขณะที่เกาหัวไปด้วย ทำไมแถวนี้ถึงเงียบเหงาตลอดเลยนะ แต่ก็ดีนั่นแหละ นี่สร้อยลีลาดาอยู่ไหม อะศูนย์ อ้าวหวัดดี ฉันมาที่นี่แบบไม่ได้ตั้งใจนะ แต่เธอก็อยู่จริงด้วยแฮะ อือ เนื่องจากสภาพร่างกายของฉันต้องหลีกเลี่ยงแสง ก็เลยมักจะอยู่ที่ห้องวิทย์เสมอน่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรหรอ โรงเรียนวุ่นวายอีกแล้วหรอ ต่อไปก็อยากให้ที่นี่เป็นเหมือนที่หลบภัยของฉันน่ะ ต่อไปก็อยากให้ที่นี่เป็นเหมือนที่หลบภัยของฉันน่ะ อะไรอะไรนะ ถึงจะบอกว่าถ้าอยากคิดอะไรเงียบๆก็มาที่ห้องวิทย์ได้ตลอด แต่ว่า แต่อยากจะใช้ห้องวิทยาศาสตร์ที่ฉันอยู่เงียบๆเป็นสถานที่หลบภัยของเธองั้นเหรอ ในขณะที่สีหน้าของสร้อยเลดาดูเย็นเยือกขึ้น บรรยากาศในห้องวิทยาศาสตร์ก็ดูเหมือนจะเย็นเฉียบขึ้นด้วยเช่นกัน ห้องวิทยาศาสตร์นี่ไม่ใช่ของเธอสักหน่อยนี่นา ฉันมาก็เพราะว่าอยากมานะสิ ทำไมกันล่ะ บรรยากาศในห้องวิทยาศาสตร์ค่อยๆเย็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นสินะ โรงเรียนนี้ยังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาอีกมากมาย เสียงดังเกินไป แถมยังไม่รู้จักเคารพกันและกัน นักเรียนพวกนี้มักจะคอยขัดขวางแผนของฉันในการสร้างโรงเรียนที่สมบูรณ์แบบ การทดลองคราวหน้าฉันจะเพิ่มบทเรียนเรื่องมารยาทให้กับโรงเรียนนี้ อ่า เอ๊ะ อะไรนะ ใช่แล้ว ในการทด <laughs> ใช่แล้ว ในการทดลองครั้งที่ อะไรอะ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คงจะทำให้โรงเรียนสมบูรณ์แบบขึ้นได้อีกหน่อยสินะ ทำไมข้างนอกหน้าต่างโรงเรียนถึงได้มืดลงเรื่อยๆนะ งั้นคงต้องลบการทดสอบครั้งนี้ออก ขอบคุณสำหรับบทเรียนที่ดีนะ อสูร ขอบคุณนะ รีสตาร์ทโปรแกรมหลังจากอัปเดต หลังจากอ่านประโยคนั้นก็รู้สึกเหมือนตัวตนฉันถูกลบไปทีละอย่าง และจะพูดให้ดีกว่านี้หน่อย Bad Ending Bad Ending ที่สิบเอ็ด ผิดหวังกับรุ่นพี่ Bad End นี้เกิดขึ้นในวันที่สองนั่นเอง โดยการที่เราเลือกขอเพลิดเพลินกับความสันโดษละกัน แล้วก็ไปเจอกับพี่เข้ม พอเราเจอกับพี่เข้มเนี่ย เราก็ยังคงปากแจ๋วอยู่นะ ก็คือไปถามพี่แกว่า อ่า สรุปแล้วพี่เนี่ยเกิดปีพศอะไรกันแน่ นั่นแหละครับ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ เอาละ ถ้าเรายังอยากจะเรียกตีนพี่เขาอยู่นะ เราต้องถามซ้ำนะคะว่าก็รุ่นพี่ยังไม่ตอบเลยว่าเกิดปีอะไร <laughs> ว่าแต่จะไม่บอกจริงหรอว่ารุ่นพี่เกิดปีอะไร รุ่นพี่เข้มถมน้ำลายลงพื้นด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ ทันใดนั้นเอง พวกเด็กอันธพาลมหกก็พุ่งมาหาฉันอย่างไม่ทันตั้งตัว ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกนี้จะกลายเป็นลูกน้องของรุ่นพี่แล้วสินะ นี่ เธอที่อยู่ตรงนั้นน่ะ มีเงินบ้างไหม เนี่ยนี่เป็นเงินที่เอาไว้ซื้อหนังสือแบบฝึกหัด ใจทั้งหมดนี่ละกัน ก็ได้ก็ได้ ยอมให้แล้วกัน ไปซะ โอเค สวัสดี พี่เข้มก็มองนะ พี่พี่เข้ม ฉันมองไปที่พี่เข้มที่พิงกำแพงอย่างไม่ใส่ใจ แต่รุ่นพี่ก็ไม่ได้แกล้งทำเป็นไม่รู้ด้วยซ้ำ อ๋อ นี่จบแบบเดิมเนาะ เกินไปแล้วนะ อุตส่าห์คาดหวังว่าจะทำอะไรบ้างแท้ๆ พวกนี้นี่เขียนจริง Bad ending Bad end ที่สิบสอง แต่ก็อร่อยดีนะ Bad end นี้เกิดขึ้นในวันที่สาม ที่เราเลือกที่จะไปดูพี่เข้มนะ เพราะเราสงสัยในการทำขนมของพี่เข้ม โดย choice เนี้ยมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อในวันที่สองเนี่ยเราได้พบกับพี่เข้มนะ แล้วพอเราอ่าไปไปหาพี่เข้มในวันที่สามเนี่ย เราจะไม่เจอพี่เข้มนะ เราก็เลยไปเดินหาโต๊ะพี่แกเว้ย พอหาโต๊ะปุ๊บเจอช็อกโกแลต พอเจอช็อกโกแลตปุ๊บก็ดันไปทำสิ่งนั้น ยัดช็อกโกแลตเข้าปากไปเลย ฉันหยิบช็อกโกแลต ขึ้นมายัดเข้าปาก กรุบกรุบกรุบ ถึงหน้าตาไม่ดี แต่ก็อร่อยนะเนี่ย ถ้าถูกจับได้คงจะดีกว่า <laughs> แทนที่จะได้มีโมเมนต์และกลายเป็นตัวหลักในซีรีส์รักใสๆ ฉันกลายเป็นคนที่อิ่มจนพุงป่อง ที่เพิ่งเดินออกจากห้องมห้าแทนซะงั้น Bad End ที่สิบสาม ทางเลือกที่ชาญฉลาด Bad End นี้เกิดขึ้นในวันที่สี่นะ โดยที่เราเลือกที่จะ เล่าเรื่องสยองขวัญที่ชื่อว่าเสียงกรีดร้องที่ที่ทิ้งขยะ โดย choice เนี้ยมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อวันที่สองอะเราเลือกที่จะไปหาพี่เข้ม โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเล่าเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะแบบว่าถามเพื่อนมากกว่าเหมือนแบบว่าสืบเรื่องพี่เข้ม แต่กลายเป็นว่าสักพักหนึ่งเนี่ยก็มีเพื่อนอีกคนนึงมาบอกว่าเฮ้ยมีคนมีเรื่องกันที่แบบว่าที่ที่ทิ้งขยะแล้วพี่เข้มก็กำลังไป แล้วก็มีช้อยให้เราเลือกว่าเราจะไม่แจ้งตำรวจหรือเราจะแจ้งตำรวจดีแล้วสุดท้ายถ้าเราอยากจะจบ bad end เราก็ต้องแจ้งตำรวจครับผม นี่ไม่ใช่เรื่องที่พวกเราจะเข้าไปยุ่งนะ แจ้งตำรวจกันเถอะ ฉันตะโกนออกไปอย่างแรง สักพักก็ได้ยินเสียงหวอและเสียงต่อสู้กับเสียงกรีดร้องก็เงียบลง ฉันมองเห็นผู้คนที่ถูกหามขึ้นรถพยาบาลและหิ้วปีกขึ้นรถตำรวจ ขอโทษนะ พี่เข้ม หลังจากนั้นพี่เข้มก็ไม่มาโรงเรียนอยู่สักพัก แต่นี่คงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่เข้มแล้ว <laughs> เออ bad end อันนี้มันขึ้นหลังจากที่เราเล่น อ่า bad ending จบนะ ก็คือเหมือนเราเคลียร์ทุกอย่างไปแล้วก็ ก็เลยมาเจอกับน้องคุกกี้สตรอเบอรี่รสสตรอเบอรี่ที่เก็บกล่องเกมเจอจาก ข้างทางนะ <laughs> แล้วก็เอามาเล่นนะ ก็ว้าว ไม่มีเสียงพากย์ไหมอะไม่น่ามีเนาะ ไม่มี เป็นเกมที่สนุกจริงเลยนะ ใครเป็นผู้สร้าง ขึ้นมานะบอก character ก็สุดๆไปเลย สุดๆเลยเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก คุกกี้รสสตรอเบอรี่ค่อยยังชั่วที่ครั้งนี้ไม่เป็นปัญหาอะไร แต่ต่อไป ฉากดอกซากุระตอนสุดท้ายดีมากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าคราวหน้าเจอเกมก็จะเอามาให้อีกนะ โอ้ยทำแบบนั้นไม่ได้ โอเค อันนี้เราก็เก็บ Bad End หมดแล้ว ก็ สุดยอดไปเลยนะ ก็เป็นแบบว่าอีเวนท์ที่สนุกดีนะ แบบว่าเนื้อลงเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย มันดูแบบ <laughs> มันดูแบบปั่นประสาทดิ ปวดหัว ก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ละกันหวังว่า ทุกคนก็จะสนุกกับมันเหมือนที่เราสนุกกับมัน ก็โอเค บาย